นี่ก็จะเป็นคลิปการลงประวัติลูกค้าใหม่นะคะ ก็คือเข้าที่ค้นหาลูกค้าเก่าก่อนนะคะ ทุกครั้งก่อนจะลงใหม่กันการเปิดประวัติซ้ำกันเนาะ อ่า ถ้าไม่มีปุ๊บเราก็ค่อยลงทะเบียนลูกค้าใหม่นะคะ แต่ของเราก็จะเพิ่มเข้ามาก็คือมี pop-up เตือนในกรณีที่นามสกุลซ้ำกันหรือว่าเบอร์ซ้ำกันนะคะ อย่างนี้ค่ะ นามสกุลนี้มีลงทะเบียนไว้แล้ว ต้องกรุณาตรวจสอบมานะคะ เราก็กดเปิดเวชระเบียนเลย ถ้าเราจะต้องการตรวจสอบว่าเขาเป็นบ้านเดียวกันไหม หรือว่ากดยกเลิก เพื่อที่โอเคไม่เป็นไรเขาเป็นคนละคนกัน แต่บังเอิญนามสกุลเหมือนกันแบบนี้นะคะ จากเบอร์โทรก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะ นี่ก็มีเหมือนกัน ก็อยู่ในกรณีเดียวกันเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่บ้านเดียวกันก็กดยกเลิกไปนะคะ ก็ลงอัปโหลดรูปได้เลย แล้วก็กดยืนยันการลงทะเบียนค่ะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ เรียบร้อยค่ะ